แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์ศรีนิพา คุณสายฟรี V8 และคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ VFT ประดับ Channel อีกแล้ว วันนี้มาเปิดของแล้วครับนะไม่ใช่แวนครับ แล้วก็ไม่ใช่เมจิกวันนี้เราเปิดนี่ครับ Summoner นะ ครับ
New Era
นะครับนีรานะครับ ชุดบล็อกของมันเป็น booster ของมันออกมาแล้วนะครับชื่อชุด
ใช่แล้วเพิ่งออกวันนี้
Dividing of Four Kingdom นะครับ ถ้า Four King ธรรมดาเป็นนักเลงต่อยกัน
เปิดเปิดเปิด
โอเค อะ เดี๋ยววันนี้เราเปิดบล็อกเดียวก่อน ตอนนี้เราเปิดบล็อกเดียวก่อน เดี๋ยวมีรุ่นน้องแอตโตมา เดี๋ยวให้เปิดอีกสองบล็อกนะครับ อะ พี่กรีดมาเลยนะ
เอามือมา
ไม่ใช่มือกู นี่กรีดตามรอยไปเลยก็ได้พี่
แล้วก็โดนมือกู
นะครับ อะบล็อกหนึ่งราคาอยู่ที่อะไรที่ประมาณเผื่อมีคนถาม
ตอนนี้ถ้าเป็น pre-order เก้าร้อย
ก็มีหลังทีมันพันหนึ่งป่ะเออ
หลังทีพันหนึ่งใช่
นะครับ อะ
นี่
นะครับอะ
สวยงาม
ตัวบล็อกครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอาจจะเราจะโค้ดมากไม่ได้นะครับ ให้ดูก่อน เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นกล่องเลยแหละใส่การ์ดกลับไปได้เลยนะครับอะข้างในเป็นซองครับ มันมีเท่าไหร่นะยี่สิบซองป่ะ
ยี่สิบสอง
อะซองจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวขอดูตัวซองก่อนนะครับนะ
จะสวยงาม
อืมจะเป็นตัวนี้นะครับซองนะซองหนึ่ง
ราคาวานิลา
ซองซองซองนี้มีกี่ใบนะสามใบ
สามใบ
สามใบนะครับ
ซองละห้าสิบบาทเท่านั้น
นะโอเค ก็นะครับถ้าใครแบบยังยังจำการ์ดนี้ได้อยู่นะครับ มันการ์ดมันอายุมันมากแล้วโอเค เราไปเปิดกันเลยดีกว่า
คนจำได้ต้องเป็นคนแก่เท่านั้น
เออคนเล่นแม่งก็สามสิบกันเกือบหมดแล้ว
ไหนเนี่ยยี่สิบไปปลายๆก็มี
เอาบอกตรงนะ ไม่มีความรู้ว่าไม่มีความรู้ในชุดนี้เลย เพราะว่ามัน spoil มาน้อยมาก แล้วก็คือเล่นอยากเล่นไฟต่อเหมือนเดิมแค่นั้นเองอะของพี่ก่อนตามมาตรงนี้หน่อยพี่โอเค เอาเลย
ซิงอ่าแลแลอยู่ใบแรก
โอ้ไอใบนี้ ใบนี้เป็นแหล่ปะ
เป็นแลเป็นแล
อะเอาเลยพี่เหยียบมานิดนึงพี่โอเค
เจอไหม
เอาเลย
อืม เป็นแลนะใบแลใบแรกมา
อะเออ เฮ้ย
ใบแรกจะเป็นแลครับใบที่สองที่สามก็จะเป็นพวกคอมอันคอม
uncom นะครับไม่มีเทคเนาะไม่มีเทคเออ
ใช่ ไม่มีเทคไม่มีเทคเป็นมันเหลืองมันเหลืองมันเวลา
จะ อ่าโอเค อ่า
อ่า เปิด
อ่าซองครับ
ดูซอง
อันนี้เป็นธาตุแสงปะ
ถ้าแสงหน้าแสงอันนี้ก็เป็นแลตัวหนึ่ง
ธาตุแสงนะเป็น rare นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เป็นพวก uncom เนาะ uncom common นะครับ
ใช่
ก็เป็นตระกูลหนูทั้งหลายนะมันมี deck แมวด้วยนี่ใช่ไหม
อย่างอย่างมีแมวเฉยๆไม่มีเล็ก
มีแมวอยู่ตัวหนึ่ง
มีแมวตัวหนึ่ง เป็นด้านเดที่นี่แกะแกะซองต่อไป
อ่า อะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ปึ๊บ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่พี่อะดึงเลย
นี่ อ่า ได้มังกรดำ
เฮ้ยมังกรดำนะครับนะ
เจมแม็ก
มังกรดำครับ แล้วก็มีนะที่เหลือนี่อะไรดินปะ
นี่ เป็นดินดินดินแล้วเป็นมิติกหนึ่งใบ
ดินแล้วก็มี mythic ใบหนึ่ง นะครับนะ
ลองดูวางกองกองไว้
โอเค อะอันนี้ก็เป็นดำเหมือนกันครับอัศวินปะ knight knight ดำนะครับโอ้เป็นได้ฟอยครับได้ฟอยเมลแล้วก็อ่า
อ่า เป็นดำ แมวสวิน ได้ฟอยได้ฟอย
knight เหมือนกันนะครับเป็น knight น้ำนะครับ
นี่เหมือนกัน
art สวยดีนะโอเค
มาดูซองนี้ต่อ
อะ
อ่านี่เป็น mythic อ่า ได้หน้าสองหน้าสอง
นะ หน้าซองนะครับใบนี้ทำอะไรได้พี่
ยอ
ฟิลที่ติด mythic นี้โจมอ่าโจมตีถ้าโจมตีใดก็ได้
ใบเก่า ใช่ใบ
แม้ไม่รวมร่างอ๋อ
บีออฟทูไมใบเก่าใบเก่า
นะครับ
แล้วก็ไม่มีอ่าเหมือนเดิม
มีไม่มีอะไร มันจะกูจะได้มังกรแดงไหม
ได้มั้ง
ได้เหรอ
น่าจะได้เลย
นะอะมาดูกันครับ นะครับ ได้ mythic อีกใบหนึ่งครับ นะโอเค แล้วก็ลมครับถ้าลมปึ๊บ แล้วก็ตัวอะไรวะ มืด
มืดมันมืดมันมืด
อันนี้เป็น demon มา evil demon นะครับ
ใช่ ดูซองต่อไปแรกจะอยู่ใบแรกชิ่งนี่ได้แล้วมังกรแดง
โอเคถือว่า mythic ออกง่ายอยู่นะ อ๋อมังกรแดงครับ นะมังกรซาดีนปะใช่ตัวนี้ปะ
มังกรซาดีนนี่แหละ
สลามันเดอร์เนาะ
เหยียบไปเวลาตายก็จะ
ปุ้งนะครับตายหากันหมดนะอะมังกรเราออกมาสองสีเนาะ
ใช่เราต้องได้มังกรสี่สี่
นะครับ นะครับอะ <laughs> ผมได้มังกรแดงอีกใบแล้วพี่
สมก็เป็นบล็อกมึงจริงๆ
เอออะนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น
เม็ดลมเม็ดลม
เมดลมนะครับ แล้วก็จะมีไอ้นี่ไอ้นี่ออกทุกอันเลยนะครับ
นี่มีไนท์ดินออกมา
อันนี้ไนดินนะครับ
มีหอยเม่นแล้วก็มีเวท
หอยเมนโอเค
ใครชอบแดกหอยเม่นก็แดกไป อร่อยนะ
หนามตำคอ
แดกข้างในสิ
ลืมเอาออกโอเค อันนี้ อันนี้น้ำเป็น
น้ำเป็นน้ำมืด
น้ำมืดดีวาย
ไอซี่ไอซี่
ดีวายน้ำใช่ไหม
ใช่
อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีไนดินนะครับ
ในดินเหมือนเดิม
โอ้ไนดินนาเล่นนะ แล้วก็ใบไอโจมตีไม่ต้องคอม
ใช่กันตี ไม่ไปนะคนละใบนะใบกันตี
นะครับ อะใช่ไหมตอนนี้ใบกันตีเนาะโอเค
นั่นเป็นแล้วนี่ อันนี้ในน้ำ
นะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงจึ๊บอะนะครับ ก็สวยงามครับ
แล้วก็มีเวท
มีเม mythic แล้วก็มีหอยหอยเม่นอีกแล้ว
สนใจเป็นปิงคนนี้มันปิงทะเล
เออแก๊งปิงทะเล อันนี้ตัวอะไรวะ
เป็นแล้วเป็น
เป็นแสงตัวอะไรวะไก่
เป็นไก่เป็นไก่ไก่แสง
ไก่แสงไก่ไปละเอ้ยฟอยครับ
ฟอยนี่ฟอยแร่
ฟอยแรใช่ไหมอ่ามันมีฟอยมันมีฟอยระดับสูงไหมหรือไม่มี
ฟอยแร่ฟอยแร่ นี่แหละอันนี้สูงสุดเป็นฟอยแร่ขึ้นจากบล็อกละใบ
อ๋ออันนี้สูงสุดใช่ไหมโอ้แล้วก็ได้มิ ได้ mythic ด้วยครับ ห้ามใช้ skill ที่มี MP ค่าชะได้หนึ่ง เป็นใบห้ามนะครับ
นี่นี่นี่ อันนี้แร่น้ำ
จึ๊บ โอ้ สวยนะครับ ไปเลยพี่ มีอะไรมั่ง
ไม่มีแล้ว
อ่าโอเคปึ๊บเปิดดูไปกันต่อครับ อันนี้เป็น Tamer เหรอ Tamer ลมนะครับ
เป็นเซเมอร์รม
แล้วก็มีโอ้ยไม่อีกแล้วแล้วก็มีแม่ชีเป็น mythic ครับผม
ใช่
ล้างผล curse หนึ่งชนิดเฮีย holy water นี่มัน holy พี
เป็นโฮลี่พีซอันนี้อันนี้รีวิวไฟ
เออ อ่าอีวิลนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นมังกรแล้วเราเห็น spoil
ไม่เป็นรีวิวเป็นรีวิว
นะครับอะเดี๋ยวขอเทไปก่อนอุ้ย
ไม่พอใจ
อะพี่ฝากตัดให้หน่อย
พอแล้วออกไปแล้ว ดูซิเราจะเหลืออะไรให้หาต่อ อ่า มีเมฆแสงเมฆแสงใครจำกันได้ตัวเก่าตัวเก่า
อ่านะครับ พี่เปิดต่อเลย
อืม
ไปต่อข้างในมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอ้อมีฟอยล์มีฟอยล์
ก็มีฟอยล์มีฟอยล์นะครับ หนูหนูดำปะ
เป็นเป็นตัวอะไรสักอย่างเป็นโปริงดำ
อ๋อเออครับเหมือนสลามดำนะครับอะอันนี้เป็นไนท์ดินนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วก็ตระกูลไนท์ครับพวกไนท์ดินนาเลน แล้วก็มี อ่า mythic ครับ
มิติ
ไอตัวนี้เป็น seal ที่ติด
แตะแล้วกันสวน
mythic นี้กันสวนนะครับนะ
บล็อกกันบล็อกกันสวนกลับ
โอเค ติดสามซองเนาะหมดละ
สามสอง
นะครับ
อ่าได้อีกใบได้อีกใบแหมเจ้าของบ้านคงดีใจ
โอ้โหทำไมมึงไม่มีซาดีดสามใบอย่างนี้มันกูมีซาดีดอยู่สองใบ
ใส่ใส่แค่นั้นเล่นแค่นั้น
นี่อ่าอันนี้เป็นดินนะครับ ใช่ปะดินปะแต่ต้องคล้อมกับแสง
ใช่เป็นดินเป็นต้นไม้ เป็นดินแสง
นะครับ นะ เอ้ยนะตัวไฟครับ แล้วก็อันนี้เป็น Demon Evil นะครับ
หมอนอีวิว เหมือนเดิม นี่ซองสุดท้ายซองสุดท้าย
อ่า เป็นตัวเดิมครับ
เป็นตัวเดิม อ่ามีหมาจิ้งจอกมา
หมายจิ้งจอกใบหนึ่งแล้วก็โอเคนะครับ
ตัวแรอ่า
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอรุ่นน้องแอตโตมานะครับ จะเปิดให้ดูกันต่อนะครับผมโอเค วันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันต่ออีกอะโอเคครับนี่อีกบล็อกครับของรุ่นน้องแอตโตเองแล้วก็เนี่ยดอยมันเปิดครับ
เปิดน้อย
อะจีบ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 เอากันใจก่อนซองแม่งฉีกไม่ได้นะ
ฉีกได้ถ้ามึงมีความพยายามมากพอ
ฉีกได้ บันไลดิซองเป็นฟอยล์
ตัวซองฟอยล์สูด
เออสูเอาไปดูดได้ซองเขาบอกให้เก็บไว้นะซองได้ด้วย
เก็บไว้ดูด
เออเอ้ย ที่หมายแล้วอะ
ดูดซอง
อันนี้ขอขอเปิดนะครับ ขอเจ้าของบล็อกเปิดหนึ่งซอง
เปิดนี่ไงหยิบให้ก็เปิดสิวะ
เออ เปิด ตัวเองก็ตัดให้กูซองเดียวตัวเองตัด
เปิดที่เดี๋ยวกูตัดทั้งบล็อกมึงตัดซองเดียวพอแรกอยู่ใบแรก
เฮ้ย ได้เลย
จออากาศ
มังกรน้ำมังกรน้ำ
มังกรท่าน้ำ
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยเพิ่งเห็น
ไอซี่ไอซี่
ลงมานิดนึงประมาณนี้ อะโอเค
ชอบมาจับมือกูไม่ชอบเลย
เอ้าก็มันไม่เห็น
เฮ้ยได้เอดอด้วยนะ
เออ
นี่เห็นไหมมีดอด้วย
ไอ้เราให้โดนเร็ว
นะ
ไม่ได้หรอก สนามอยู่แค่นั้นอย่าปาดกูเยอะ
แมว แมวดำ
โอ้ดีไม่ได้เอาเนี่ยมาไอ้แท็กแปดอะเอาออกเลยเพลงนั้นอะ
เออ
ไม่ได้นะ
อันนี้ไม่มีอะไร อะทับทับกันเหมือนกัน
ได้เวทได้เวท
ได้เมได้เวทนะฮะเฮ้ยของดีนี่หว่านะ
นี่พอไปสั่งอีกรอบมันบอกรอสิบสองวันไม่สั่งเลยไอ้เหี้ย
อ่ามืดครับนะไหนมืด แล้วก็ มึงจะออกทุกซองอะไรเงี้ยเนี่ยชื่อว่า
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เออเออไหนลม
เออ นี่จับมือกูแล้ว
ก็มันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นก็เลื่อนกล้องไม่ใช่เลื่อนมือกู
เอาชิบหายกันหมดแล้ว อ่า ตัวตัวเลี้ยงนกครับ คนเลี้ยงนก แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไร มีแม่ชีคนหนึ่ง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้ละ
เอ้ย
ใครวะความไฟ
บัตร
บาทหลวง
บัตรหลวง เป็นบัตรเล็กบัตรใหญ่
อ่า mythic เป็นอะไรนะ เด็กวิ่งของ
โดนข้างหลังฟอย
ไม่ใช่
แล้วข้างหลังฟอยเหรอ
ข้างหลังฟอย
จึ๊บ
อ่า
เออ
อุ้ยเด็กวิ่งของวันที่สองสวัสดีจ้า
เด็กวิ่งของว่ะเนี่ยเด็กวิ่งของอะนะ
เด็กวิ่งของเด็กวิ่งของ
อันอัน
วิ่งไปไหนอะ
อันนี้ฟอยล์อะเรียกฟอยล์ไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ไอเด็กวิ่งของนี่เป็นอะไรนะแลใช่ไหมโอเค
เป็นแลเป็นแล
ขอเฟียหน่อยก็ไม่ได้
เฟียไปไหนวะ
อะ
ไม่แบบใช้อีดอเฟีย
มันไล่มันไล่ใน turn ไงมันไล่นอก turn ไม่ได้
อ๋อไล่เฟีย
วิ่งของวิ่งใน turn เท่านั้น วิ่งแล้วก็วิ่งลงไปตี
มังกรครับผม
ไอ้สีแดงเหมือนกันอยากมีส่วนร่วมลบไป
เอ้ยเป็นอีวิวหลบไป
มึงอะ
ไอ้นี่คือลูกอะไรก็ไม่รู้เต็ม <laughs> พี่มึงไม่แยกแลแลออกมาเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยแยกอีกทีอยู่ดีทำทำไมซ้ำซ้อนทำทีเดียว ของทุกใบมันใช้ได้ ได้ดินได้ดิน
อุตส่าห์เขาน้อยใจนะของเอาไปทิ้ง
อันนี้อะไรเนี่ยมังกรปะ
มังกรเนี่ยมังกรลมไงมังกรลม
มังกรลมมังกรลมโอเค
มังกรลมเป็นหนึ่งมาดูซิบล็อกนี้ไฟแรงเป็นอะไร
ไม่ออกเออร์เลอร์
ปล่อยอะไรเปล่า
เป็นไหนไหนลมไหนลม
อะ
เนี่ยไฟแรงไฟแรงไฟแรงเป็น
ปึ๊บ เอือตัวอะไรนะดินแสงแสงแสงก็เสีย
อู ดูดีดูดี ไม่เป็นไรเหลืออีกเหลืออีกเกือบโหลอย่าไปคิดมาก
ศีรษะ
ไม่นั่งอ่านได้แสงแล้วก็ เออ
มังกรลมอีกตัวครับ แล้วก็ อะโอ้โหสองใบเลยเหรอ
ผีฟอย
ว้าว
อืม ไม่มีอะไร
สองใบเลยว่ะใบเดียวกันซ้ำกันสองใบ
ทำไมไง ผีฟอยไงเนี่ย
ผีฟ้าเอ้ยพวกเราเต้นเรา
แย่จับแอนทีมา
โอ้โห เดี๋ยวกูก็หยิบสลามันเดอร์ให้แล้วหรอก
ต้นไม้ต้นไม้ไอ้ต้นไม้โลก
อ่านะครับไอ้ไหนน้ำอ่าโอเค
ได้อะไร
หมดแล้วนะครับโอเค
หมดแล้วอะ
ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีคอนเทนต์มีคอนเทนต์แหละนะครับของ Summoner ให้ดูกันนะครับนะ ประมาณนี้ครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย.